สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณแอนนาบาทาไร้เงา ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มที่นี่ความจริง โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า พี่โจ้เข้าแจ้งความค่ะ ที่สถานีตำรวจภูธรกกตูม เหตุเมื่อวานค่ะ สรุป จากการที่พี่โจ้ได้เข้าแจ้งความ และให้ปากคำแก่พนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรกกตูม วันนี้ 13 มิถุนายน 2565 พนักงานสอบสวน ได้แจ้งข้อกล่าวหา นายไชย์พลวิภา ในมาตรา 309 มาตรา 309 ผู้ใดข่มขืนใจผู้อื่น ให้กระทำการใด ไม่กระทำการใด หรือจำยอมต่อสิ่งใด โดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิต ร่างกาย เสรีภาพ ชื่อเสียง หรือทรัพย์สิน ของผู้ถูกข่มขืนใจนั่นเอง หรือของผู้อื่น หรือโดยใช้กำลังประทุษร้าย จนผู้ถูกข่มขืนใจต้องกระทำการนั้น ไม่กระทำการนั้น หรือจำยอมต่อสิ่งนั้น ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้าความผิดตามวรรคแรกได้กระทำโดยมีอาวุธ หรือโดยร่วมกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่ 5 คนขึ้นไป หรือได้กระทำเพื่อให้ผู้ถูกข่มขืนใจทำ ถอน ทำให้เสียหาย หรือทำลายเอกสารสิทธิ์อย่างใด ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้ากระทำโดยอ้างอำนาจ อั้งยี่ หรือช่องโจร ไม่ว่าอั้งยี่ หรือช่องโจรนั้นจะอยู่หรือไม่ ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปี ถึง 7 ปี และปรับตั้งแต่ 20,000 บาท ถึง 140,000 บาท และคุณแอนนายังได้มีการโพสต์ข้อความต่ออีกนะคะ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ปกป้องสิทธิและศักดิ์ศรีของตัวเอง จัดให้แล้ว เข้ามาตรา 309 แฮชแท็ก ผมถูกกระทำและล่าสุด หมอปลา พูดถึงนายชัยพล ปมทำร้ายยูทูบเบอร์ เคสนี้ไม่ใช่อาถรรพ์แน่นอน โดยหมอปลาได้พูดถึงกรณีกระแสข่าว ที่นายชัยพลทำร้ายยูทูบเบอร์ว่า หลายคนบอกว่าเรื่องนี้เกิดจากอาถรรพ์ในการจะย้ายปู่ปาริจิตนคราช แต่ตนมองว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกิดจากอาถรรพ์หรอก แต่เกิดจากอารมณ์มากกว่า ซึ่งเคสนี้ผิดถูกก็ว่ากันไป ซึ่งหลายๆคนที่ติดตามข่าวนี้ อยู่ก็คงทราบกันดีอยู่แล้วว่า นิสัยของเขาเป็นอย่างไร อย่างตอนที่มีปัญหากับนักข่าวอีก ซึ่งตนก็ไม่อยากฝาก ไม่อยากแนะนำอะไร และไม่รอดูอะไรด้วย ซึ่งหมอปลาให้สัมภาษณ์ พร้อมกับยิ้ม หัวเราะเล็กน้อย อัปเดตล่าสุด มีรายงานว่าตั้มผู้ก่อการดียูทูบเบอร์ได้เดินทางเข้าแจ้งความที่สภ.กกตูม เพื่อดำเนินคดีกลุ่มคนที่เข้ามาทำร้ายแล้ว พร้อมเปิดเผยว่า ช่วงเกิดเหตุ คู่กรณีพร้อมพวก ไม่ถ่ายจุดรื้อถอนพญานาค ทั้งที่มีฉากกั้นอยู่แล้ว จึงหันมุมกล้องหนีออก และจับภาพมาที่ใบหน้าของตัวเองแทน อยู่ดีๆ มีการเข้ามายื้อแย่งโทรศัพท์ และตะรุมบอนกันขึ้น ยูทูบเบอร์เล่านาที ถูกนายชัยพลและพวกทำร้าย ความคืบหน้าเหตุชุลมุนที่บ้านกกอกอำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร เมื่อมียูทูบเบอร์ตั้มผู้ก่อการดี หรือนายผู้ก่อการดี มงคลครุฑเกาะติดความคืบหน้าการรื้อถอนรูปปั้นพญานาค ที่บ้านของนายชัยพลวิภา หรือลุงพล จำเลยคดีน้องชมพู่ ตามคำสั่งของศาลจังหวัดมุกดาหาร หลังศาลตัดสินว่า รูปปั้นสร้างในพื้นที่ป่าสงวน แต่ระหว่างตำถ่ายทอดสด มีคนเดินมาบอกว่าไม่ให้ถ่ายพญานาคของลุงพลทำให้นายตั้มตอบกลับว่า มาทำข่าวไม่ได้ไปถ่ายในที่ของลุงพล ตนยืนยันอยู่ในที่สาธารณะถ่ายได้ จากนั้นขณะนายตั้มไลฟ์สด จะเห็นว่า ลุงพลเดินเข้ามาถามว่าถ่ายอะไรก่อนจะกระชากขาตั้งกล้องและโทรศัพท์มือถือของนายตั้ม ล่วงลงพื้น และสัญญาณขาดไป นายตั้มเล่าว่า นายไชย์พลกับพวกจะเข้ามาทำร้าย เพราะไม่พอใจที่ตนไร้สดการถอนรูปปั้นพญานาค ล่าสุดวันนี้นายตั้มนำหลักฐานเพิ่มเติม มาแจ้งความที่สภ.กกตูมพร้อมเผยว่า เมื่อวานสอบปากคำยังไม่เสร็จ และต้องหาหลักฐาน ให้ตำรวจเพิ่มอีก ซึ่งต้องดูอีกว่าเมื่อสอบปากคำแล้วจะแจ้งข้อหาไหน ต่อมานายธนกฤษ ธุรมานเสื้อขาวเป็นผู้สื่อข่าวจังหวัดมุกดาหารเข้าแจ้งความเช่นกันพร้อมเผยว่า ตนเองลงพื้นที่เกาะติดการเคลื่อนย้ายพญานาคลุงพล และเปิดไปเจอช่อง YouTube ชื่อว่าตั้มผู้ก่อการดีกำลังโต้เถียงกันคิดว่าต้องมีเหตุไม่ดี เลยขับรถไปดูที่เกิดเหตุพอไปถึงก็จอดรถ ลงมาจากรถมีกลุ่มยูทูบเบอร์เข้ามาห้ามว่าไม่ให้ถ่ายคลิป ก่อนที่นายไชย์พลผลักอกตนเอง ไล่ ให้ออกไปนอกพื้นที่ เลยมาแจ้งความวันนี้ จากนี้ทางตำรวจจะเรียกลุงพลสอบปากคำอีกครั้ง เพื่อให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย ขณะทีมข่าวพยายามติดต่อฝ่ายยูทูบเบอร์ของลุงพล ให้ชี้แจงเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้น แต่ได้ปฏิเสธให้ข่าวพร้อมบอกว่าให้ดำเนินคดีตามกฎหมายได้เลย สำหรับรูปปั้นพญานาคที่อยู่ข้างบ้านลุงพลเคยมีข้อพิพาทยาวนาน กระทั่งศาลจังหวัดมุกดาหาร สั่งให้รื้อถอนใน30วันแต่นายไชย์พล ยื่นขยายเวลาการรื้อถอนออกไป ซึ่งภายในวันที่20มิถุนายนนี้จะต้องรื้อถอนให้เสร็จสิ้นตามคำสั่งศาลจังหวัดมุกดาหาร